อย่างที่ท่านเจ้าคุณได้บอกไปแล้วว่า
ค่ะ
มีธรรมะอยู่ในตัวปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำความดีชีวิตรุ่งเรืองแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วนตอนนี้
ค่ะ
หลายคนส่งที่ทำบุญมา
ค่ะ
เราก็มีเหมือนกันสำหรับแจ๋วทั่วไทยวันนี้พาไปดูว่าวันนี้เราจะไปทำบุญที่ไหนกันดีในวันวิสาขะ
ค่ะ
ศูนย์การค้าเซียร์รังสิตร่วมกับชมรมพุทธกัลยาณจัดงานมหัศจรรย์วันวิสาขบูชาในระหว่างวันที่ 13-31 พฤษภาคม 2559 โดยอัญเชิญหุ่นขี้ผึ้งเหมือนจริงของเกจิชื่อดังทั่วเมืองไทยทั้งสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวด หลวงพ่อคูณ หลวงปู่มั่น และหลวงปู่สดมาให้ชาวพุทธได้กราบขอพรและร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุมหัศจรรย์ศรัทธาแห่งชมพูทวีป พร้อมฟังธรรมเทศนาจากหลวงปู่แปลงสุทโธ หลวงปู่สมศักดิ์ปันทิโต หลวงพ่อวิชัยเขมิโย และหลวงปู่คำสดอรุโน อริยสงฆ์ดังแห่งยุค